อ้าวสวัสดีครับพวกเราทำแอค
สวัสดีครับ
Channel ผม
ผมบอกครับ
โอ้แมวครับ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีญี่ปุ่นคูณสองนะครับ ตอนนี้เราขอเวลาไปทำก่อนยี่สิบนาทีไป
มาม่าเผ็ดเกาหลีอินเดียญี่ปุ่นมาเลเซีย เอ บี ซี เสร็จแล้วนะครับ
มันได้ยินมั้ย
แล้วก็เริ่มไปชิมกันเลย
สิบ
ไม่ตัดละเอียด
เราจะกินกันเลยนะครับ เราจะกินกันเลยนะครับ
มึงหยิบกิน
เราจะกินกันเลยนะครับ
ให้กูหยิบสมัครมาม่าออกกันนะเฮ้ย
เราจะกินกันเลยนะครับ
เออกินรสคุยสมัคร อืมอืม อืมเฮ็ด
อืม อืม อร่อย
อืม
เอาอายังดี
อาบัต
รีวิวหน่อยครับ
ไม่กินดังกูเลย
นี่ครับมาม่าเผ็ดเกาหลีญี่ปุ่นอินเดีย มาเลเซียอินโดนีเซียเกาหลีใต้แอฟริกาใต้นะครับ
ไม่กูเรียเลย
โอ้
เออเห็นแล้ว
โอ้
กันเนี่ย
มาม่าเผ็ดเกาหลีอินเดียญี่ปุ่น เอ บี ซี คูณสามนะครับ
คลิปนี้ขอสองไลค์นะครับ
วิ่ง
อีกือ โอ้โห ตัวโปรจัดจ้ะ เบิ่งให้ซูมเบิ่ง
รสชาติมันก็คือมาม่านะครับ เฮ้ยทำไมมันเหมือนเรากินอยู่ในน้ำเลย พิษวะ
เออมีมาม่าแข็งกันวะ งอ
กินผักครับ ไม่ใช่ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง
เห็นไหม เพชร
มาม่าเผ็ดเกาหลีอินเดียญี่ปุ่น ABC โคตรเผ็ดนะครับ อืม
เขาเขาหยิบเตรียมตัวกันแล้วก็กินน้ำกันสามคนไหม
อืม
เวลาตอนนี้
อืม
อันนามายังบุรษาภควา
มัน
มันไม่เผ็ด พ่อ
ก็ไม่
มันไม่ผิดเลย มันไม่ผิดนะ มันไม่ผิดนะ ทีเดียวทีเดียว
คุณคุณบอกว่า
อู้ ป้า
เออ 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 พอแล้วปะ พอแล้วกูไหวปะ
กูเคยแล้ว
พอแล้วปะ อ๋อ
เผ็ด เอ้ยไก่ ไก่ ไก่อยู่ไหน
เห็นไหม
แม่งมันไหนปะ
มันหลายหัวเลย
บอก
เฮ้ยบักบัก
บอก
ไปกินคำโตๆฮะ
ขนาดคุณสามไหมนะ มึงกระเรียนตะเวน พี่เสือ
เผ็ด ถ้าเป็ดเขาให้จับหูครับ เก่งกันนะ
ไม่ติดคลิปเราไปวันนั้น
จะต่อไปเปลวน้ำไป
ปิดคลิปไป
เดี๋ยวละเขาต้องปรุงรส
ง่วยแล้ว
มันโคตรเผ็ดบอกบ่เผ็ด
บอกรู้บอก
มา
เห็ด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  ไม่ต้องรอเห็ดตาตั้งเอา
ไม่ไก่หนาเลยมั้ย
พี่ไปไหนกันมาด้วยไปไหนกันมาด้วย ปิดที่เลย
เดี๋ยว
ผมยังบอกไงเราปิดคลิป มาปิดคลิปเลย มาปิดคลิป อ้าว มาปิดคลิปเลย
ปิด
โอ้ เจ็บตายครับท่านผู้ชม
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกินมาม่าเผ็ดเกาหลีญี่ปุ่นอินเดียอินโดนีเซียนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดอินเดียด้วยนะครับ
อยากให้พวกเราทำอะไรในคลิปต่อไปคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
คอมเมนต์แล้วไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไอเวียบไอเวียบเอออยากได้ดอกบัว
อย่าไอ้กู